โบ๊ทชอบผู้หญิงสไตล์แบบไหน
เบสคำสิงห์
โอ้ไม่เอาแน่ๆล่ะไม่เอาแน่ๆล่ะ
โบ๊ทคำสิงห์แรง ไม่เอาสเปคแบบเบสคำสิงห์ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ควงคู่น้องชายสุดหล่อ อย่างน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Lady Plaza ของทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้มีสาวชมพู่ก่อนบ่าย สาวตั๊กสิริพร และคุณริวจิตสัมผัสเป็นพิธีกรดำเนินรายการในครั้งนี้ โดยตั๊กสิริพรก็ได้ถามน้องโบ๊ทว่าชอบสเปคแบบเบสไหม ซึ่งงานนี้น้องโบ๊ทก็รีบตอบทันทีว่าไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่างานนี้ไปงอนอะไรพี่สาวมา จึงไม่อยากมีสเปคแบบพี่สาว คนสวยคนเก่งแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ น้องโบ๊ทขา ฉะนั้นก็ต้องมีพี่สาวเป็นไอดอล มั่นใจค่ะว่าสาวๆที่เข้ามาหาน้องโบ๊ทจะต้องเป็นผู้หญิงที่เก่งแบบพี่สาวอย่างแน่นอน แถมยังมีความสวยให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งมั่นใจค่ะว่าครั้งนี้น้องโบ๊ทอาจจะมาแกล้งสาวเบสแบบเต็มๆ เพราะนี่ไม่ใช่การแกล้งสาวเบสครั้งแรกแต่ก่อนหน้านี้เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ ซึ่งดูแกล้งและดูแกล้งแบบสุดๆนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแบบนี้มั่นใจค่ะว่าจะต้องมีอีกหลายรายการที่จะชวนน้องโบ๊ทและสาวเบสไปออกรายการแน่นอน เพราะดูสนุกสนานอย่างมากนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ยิ้มกว้างและสวยอย่างเห็นได้ชัดจริงๆค่ะน้องเบส แฟนคลับเองก็อย่าลืมติดตามชมรายการ Lady Plaza วันเสาร์นี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีแต่ความน่ารักและวีรกรรมสองพี่น้องสุดแสบ โดยเล่าผ่านสาวเบสและน้องโบ๊ทซึ่งดูชัดเจนแบบที่สุดนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และโบ๊ทคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ